วันอัฏฐมีบูชา ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ ของวันอัฏฐมีบูชา เนื่องด้วยวันอัฏฐมีบูชา คือวันแรม8 ค่ำแห่งเดือนวิสาขะ เดือน 6 เป็นวันที่ถือกันว่าตรงกับวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ เมื่อถึงวันนี้แล้ว พุทธศาสนิกชนบางส่วน ผู้มีความเคารพกล้าในพระพุทธองค์ มักนิยมประกอบพิธีบูชา ณ ปูชนียสถานนั้นๆ วันนี้จึงเรียกว่าวันอัฏฐมีบูชา ความเป็นมาของวันอัฏฐมีบูชา เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานได้8 วัน มัลลกษัตริย์แห่งนครกุสินารา พร้อมด้วยประชาชน และพระสงฆ์อันมีพระมหากัสสปเถระเป็นประธาน ได้พร้อมกันกระทำการถวายพระเพลิงพุทธสรีระ ณ มกุฏพันธนะเจดีย์ แห่งกรุงกุสินารา วันนั้นเป็นวันหนึ่งที่ชาวพุทธต้องมีความสังเวชสลดใจ และวิปโยคโศกเศร้าเป็นอย่างยิ่ง เพราะการสูญเสียแห่งพระพุทธสรีระเมื่อวันแรม8 ค่ำเดือน 8 ซึ่งนิยมเรียกกันวันนี้ว่าวันอัฏฐมีบูชานั้น เวียนมาบรรจบแต่ละปี พุทธศาสนิกชนบางส่วน โดยเฉพาะพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกา แห่งวัดนั้นๆ ได้พร้อมกันประกอบพิธีบูชาขึ้น เป็นการเฉพาะภายในวัด เช่น ที่ปฏิบัติกันอยู่ภายในวัดพระมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เป็นต้น แต่จะปฏิบัติกันมาแต่เมื่อใดไม่พบหลักฐาน ปัจจุบันนี้ก็ยังถือปฏิบัติกันอยู่ ความสำคัญของวันอัฏฐมีบูชา โดยที่วันอัฏฐมีบูชา คือวันแรม8 ค่ำเดือน 6 เป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญทางพระพุทธศาสนา ถือเป็นวันที่ตรงกับวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ เป็นวันที่ชาวพุทธต้องวิปโยคและสูญเสียพระบรมสรีระแห่งองค์พระบรมศาสดา ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะสูงยิ่ง และเป็นวันควรแสดงธรรมสังเวชและระลึกถึงพระพุทธคุณให้สำเร็จเป็นพุทธานุสติภาวนามัยกุศล ที่เกี่ยวข้องกับวันอัฏฐมีบูชา สุจริต3หมายถึง ความประพฤติดี ประพฤติชอบ ซึ่งส่งผลให้ผู้กระทำประสบแต่ความสงบสุข สุจริต แสดงออกได้3ทางคือ 1. ทางกาย เรียกว่า กายสุจริต หมายถึง ความประพฤติดีที่แสดงออกทางกาย ได้แก่ การเว้นจากการฆ่าสัตว์ 2. ทางวาจา เรียกว่า วจีสุจริต หมายถึง ความประพฤติที่เกิดจากวาจา ได้แก่ การเว้นจากการพูดโกหก การเว้นจากการพูดส่อเสียด 3. ทางใจ เรียกว่า มโนสุจริต หมายถึง ความประพฤติที่เกิดทางใจ ได้แก่ การไม่เพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น และเห็นถูกต้องตามทำนองครองธรรม พิธีอัฏฐมีบูชา การประกอบพิธีบูชาวันอัฏฐมีบูชานั้น นิยมทำกันในตอนค่ำ และปฏิบัติอย่างเดียวกับประกอบพิธีวิสาขบูชา ต่างแต่คำบูชาเท่านั้น ประเพณีวันอัฏฐมีบูชาในประเทศไทย ประเพณีการถวายพระเพลิงพระบรมศพจำลอง ในประเทศไทยนั้น พบประเพณีการถวายพระเพลิงพระบรมศพจำลองที่วัดบรมธาตุทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยประเพณีนี้มีมาแต่เมื่อใดไม่ปรากฏหลักฐาน ในปัจจุบัน ประเพณีนี้ได้รับการสนับสนุนจากทางหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชน โดยจัดเป็นงานวันอัฏฐมีบูชารำลึกเมืองทุ่งยั้ง ณ วัดบรมธาตุทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประจำทุกปี โดยกำหนดจัดงานให้ในวันวิสาขบูชา คือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ถึงวันแรม 8 ค่ำเดือน 6 รวม 9 วัน กิจกรรมภายในงานมีการแสดงแสง สี เสียง ตั้งแต่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานจนถึงพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระพุทธเจ้าจำลอง มีประชาชนชาวอุตรดิตถ์และจังหวัดใกล้เคียงเข้าชมเป็นจำนวนมาก